หนึ่งสอง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมหกนะครับ
ครับ
ผมวินครับ
ผมพฤกษ์ครับผม
นี่คนใหม่สองคนนะรายการเดิมเลยนะครับผมแต่เป็น episode 2แล้วนะครับผม
ครับ ใช่ครับ
ชื่อรายการชื่อรายการ
คราวนี้ ชื่อรายการ
เอา
เมาส์มอยวันพีกัน
สายเมาส์เล่าไปเรื่อยนะครับ
อ๋อ
ยังไม่ทันเริ่มเลยนะครับเนี่ย
เพิ่งรู้ตัวก่อนเข้ากล้องประมาณ2 นาที
สายเมาส์เล่าไปเรื่อยวันพีการเกมนะครับผม
ครับผม แล้ววันนี้เราจะมา
เมาส์มอยพ่อง
เลียวจัด
คุยเรื่องอะไรกันดี
เอาง่ายเหมือนเดิมนะครับสาระ 20% นะครับผมที่เหลือเมาส์ไปเรื่อยเลยนะครับ
โอเคครับ ที่เอานึกว่าที่เหลือก็ไม่มีสาระเหมือนเดิม
พูดไม่เก่งด้วยที่ผมทำไงดี
ไม่เป็นไรครับอ่ะเริ่มจากเอาใกล้ๆเราก่อนอาทิตย์หน้า วันอาทิตย์หน้าวันเสาร์มีอีเวนต์อะไรเด็ดๆน้องหก
อาทิตย์หน้านะครับวันเสาร์เนี่ยอย่าลืมนะครับมีงานแข่ง ST Starter Fight ของ One Piece Card Game นะครับผม
เอาออกจะออกแล้ว
ใช่ครับผมของมาวันศุกร์หน้าเลยนะครับผมวัน
โอ้โห ลงทะเบียนกันหรือยัง ใกล้เต็มแล้วนะครับ
เสาร์ก็เลยลงเลย
กี่คนครับผม
โอ้โห100 กว่าคนงานนี้รับได้
เฮ้ยคนเยอะ
maximum เท่าไหร่ได้ข่าวว่าใกล้เต็มแล้วนะ100 กว่าใช่ไหม
ตอนนี้ผมจำได้ว่าน่าจะเหลือ5คนนะ
โอ้โห
เหลือแค่5ที่นั่งเท่านั้น
ต้องรีบลงแล้วดีไม่ดีคลิปนี้ยังไม่ทันจบเต็ม
ใช่เพราะว่า
รีบลงทะเบียนเลย
ของมันฟรีมามันฟรีแบบสุดยอดมากเลยครับแค่ 390 บาทได้
เหมือนแข่งฟรี
starter 1กล่องเท่ากับเหมือนซื้อ starter กล่องหนึ่ง
อันนี้ก็เหมือนแข่งฟรีเลยครับเนี่ย
ใช่ครับได้ promo ด้วย
รางวัลนี้แรงมาก
ใช่และที่1ถึงที่4เนาะได้คอมพิสี
ใช่ไหม โอ้โห มูลค่าเท่าไหร่แล้ว
<laughs> ไม่รู้จะเอาอะไรไปคุ้มแล้วครับผม
ที่5ถึงที่8เป็นบล็อก1 บล็อกเลยนะ
ใช่ใช่โอ้โห ผมลงเองได้ไหม
ได้ แต่ว่ายังไงก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าพี่ได้อยู่แล้ว
อ้าวตายแล้วอย่างนี้
แต่เล่นมาไร้พ่ายมาตลอดเลยนะ
ไปหยิบเด็กมาเลย
<laughs>
ตายตาย
อ่ะ ถามเผื่อเล่นๆในความคิดเห็นของแต่ละท่าน คิดว่าสีไหนมา แข่งคราวนี้ ลองมาเก็งกันเล่นๆอ่ะ
เริ่มที่พี่วินก่อนเลย
ส่วนตัวผมมองว่าสีม่วงนะครับเพราะว่า ตอนนี้มันก็เป็นกระแสอยู่เนาะลูฟี่กับไคโดตีกันแต่ด้วยเนื้อหาของเด็กแล้วอ่ะผมมองว่า ตัวมันใหญ่ มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันกาดยาก
อืม
อ่า
เข้าใจครับผมเพราะว่าด้วยตัวใหญ่เนาะแล้วถ้าตีไปเนี่ยแล้วพลังมันไม่เท่ากันเนี่ยมันก็แบบกาดง่ายขึ้นอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่ใช่
ใช่แล้วตอนนี้ คือถ้าถามการเล่นในตอนนี้คือไคโดลงมาแล้วได้ตีมันแทบจะ end game แล้ว เพราะว่า
ใช่เพราะเป็นหมื่นอะ
อ่าใช่ใช่
โอกาสแก้มันแทบไม่มีเลย
<laughs> ได้
ใช่ครับ
ยืน10,000ไม่พอ <laughs> ลงมาตีได้เลยนะครับโหแรงมากแล้วก็สำหรับผมนะผมมองว่าอาจจะเป็นสีฟ้านะครับ
ใช่
สีฟ้านี่มันจะดูเหมือนม้ามืดหน่อยๆเนาะแต่ว่าการยกอะไรพวกเนี้ยก็เหมือนการฆ่านะครับแต่ว่า มันน่าจะได้ผลที่ดีกว่า เพราะว่าลงใหม่อะไรแบบนี้น่าจะหนักกว่า
จริงๆคิดคล้ายๆน้องหกนะแต่ว่าพอเป็นแค่ starter เนี่ยก็เลยรู้สึกว่าสีม่วงยังได้เปรียบเพราะว่าจากที่เราลองเล่นเนาะม่วงค่อนข้างจะกินแดงอยู่แล้วถ้าจากที่ลองเทียบกันกับตัว
อืม
starter แต่พี่มองว่าสีฟ้ายกเนี่ยม่วงมันมี trigger ที่ลงมา
อ่าใช่ใช่
แล้วมีผล
อ่า
อ๋อ อันนี้พี่พูดก็ถูก
ยกตัวฆ่าเขาก็ลงมาฆ่าอีกรอบ
อ่า
ยก queen อย่างเงี้ยลงมาเขาเปลี่ยนเขาหมุนมืออีกรอบมันต้องคิดหนักนะว่าแบบ
อืม อ่าใช่ใช่
จะใช้แล้วมันจะคุ้มไหมมันไม่เหมือนสีแดงที่ว่าถ้าโดนยกตัวตีแล้วลงมาไม่กี่ test อีกทีเนี่ยมัน delay เขาไปได้เลยแต่เนี้ยเขายังได้ประโยชน์จากทางอื่นอยู่
อ่า ทำไมรู้สึกมันกลายเป็นรายการเครียดไปแล้ว
เครียดไปใช่ไหมโอเค งั้นเปลี่ยนมาเป็น topic ที่ไม่เครียด
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเหมือนจะมี spoil ว่าครับพี่หลุย spoil สีอะไรเยอะสุด
อยู่ในมือถืออะ
อ๋อ
มือถือกูถ่ายอยู่เนี่ย
อยู่ในกล้อง
ไม่มือถือไอ้สองคนอะเปิดดิ
โอเค
ผมก็ได้หยิบมือถืออยู่
ว่ามาไม่เป็นไรครับระหว่างรอน้องหก
สีม่วงมั้งครับ
ดูรายละเอียดก็ตั้งรับของเลยใครมีของหรูเฮ้ยอย่าพึ่งแล้วเขาขายซื้อ
ผมจะ spoil ว่า ใส่อ่ะ
กำลังจะขาย
ของอยู่
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ของ
ใครเปิดได้ของหรูของแพง PA อะไรก็ตามแต่ลองนำมาเสนอขายที่นี่ได้ครับรับซื้อทุกใบ
อ๋อ
ทุกสี
ยังของยังไม่ออกเลย
นี่ไงเราไปก่อนเลยโอเคครับเข้าสู่ช่วงสาระ
รับแล้วนะครับไม่สนใจ มี spoil นิดหน่อยครับ ผมไม่ spoil ตรงๆแล้วกัน spoil ว่าใส่หมวกนะครับเยอะมาก น่าจะมีไม่กี่คนหรอกใส่หมวกอ่ะ
ไคโดใช่ไหม
ใช่ใช่มีเขาหมวกเขา
โอเค โอ้โหหมูก็เริ่มเลย พอเธอะเกรียนมากอ๋อแล้วก็ เปิดตัวเปิดให้ pre-order starter
อ๋อใช่ใช่ครับผม
06
starter 06เนี่ยเป็นอาคาอินุเลย
เป็นสีอะไรครับ
ชื่อ starter บอกเลยครับมารีนเป็นสี
อ๋อ
ดำครับผมรอบนี้
อืม
เดาเล่นๆคิดว่าดำจะทำอะไรได้
ดำเหรอ ผมว่าอาจจะต้องเน้นทำลายนะไม่
อาจจะ blocker เยอะหรือเปล่าครับ
อืม บล็อก
ทิ้งมือไหมทิ้งมือ
อะไรนี่จิมอน
ตอนนี้นะครับ blocker สำหรับผมที่เห็นเนี่ย สีฟ้าเนี่ยเยอะมากใน OP นะ OP เนี่ย blocker เยอะมากแต่ถ้าสีดำมันเน้น
อืม
blocker เหมือนกันแต่ก็เป็นทหารเรือเนาะ
อืม
อาจจะ ไล่จับอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ทำไมไม่ไปอยู่สีฟ้าแทนล่ะทหารเรือมันจะได้แบบนะเข้ากับธีมสีไป
อ๋อ
นั่นสิเนาะ
โอ้ช่างมันเถอะโอเค
<laughs> แล้วทำไมต้องสีดำ
น่า
อ่า
ผมมองว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นตัวร้ายตัวร้ายจะเป็นสีดำกับสีม่วงอะไรประมาณอย่างนี้
แต่ว่า
อ๋อแต่มันทหารนะครับทหารจะเป็นตัวร้ายได้ยังไงอ่ะ
ใจเย็นๆน้องรายการเพิ่งได้ทำ2 ตอนใจเย็นๆก็
<laughs> โอเคไม่พูดต่อดีกว่า
ยังไม่เริ่มขายของเลย
โอเค งั้นก็สรุปเลยละกันง่ายๆก็คืออย่าลืมนะครับวันเสาร์หน้างานแข่งมาแล้วงานแข่ง starter รีบลงทะเบียน ก็คือเข้าไปดูลิงก์ได้ในที่เพจ
อ่า
ร้านค้าประจำที่น้องๆซื้อแหละแต่ว่า ถ้าไม่รู้ไปดูที่ไหนนี่เลยครับ HalouisHome Modern Card เป็นเขาเรียกว่าเป็น distributor ที่ถูกต้องของการ์ดเกมวันพีซของประเทศไทย
เอาวินนั่งอยู่กลาง
นะครับผม แล้วก็ เปิดแล้ว Pre-order ST06 สีดำอยากให้รีบจองเลยไม่อยากให้พลาดของหมดอีกเพราะว่า
ใช่ครับผมอาไคนุตอนนี้จองแรงมากครับเพราะว่าทุกคนพอเห็นเป็นอาไคนุเนี่ยจองกันเยอะมาก
ใช่ อย่างที่รู้ๆเนอะเรื่องจำนวนสินค้าอะไรเงี้ยคือจองก่อน
ใช่
คุณก็การันตีว่าได้ของถ้าจองช้าไม่รู้ด้วยเด้อ
ครับผม
ครับผมก็ไงก็ฝากด้วยแล้วกันสำหรับรายการของพวกเราก็อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างแขกรับเชิญหน้าใหม่ๆสลับหมุนเวียนกันไปก็ยังไงคอยติดตามเป็นกำลังใจแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยแล้วกันครับ
เขินเลยครับ
ปัญญาอ่อนขนาดนี้นะครับ
ยัง วัน ที่ 16 เดือน 7 มีงานเปิดตัว Grand Opening One Piece ที่หน้าอนิเมตเดี๋ยวรายละเอียดรอติดตามได้เลยนะครับ
ครับผม16 เดือน 7โอเค
น่าจะ 16 17 มั้งจำมันไม่ได้ประมาณนั้นเดาแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวขึ้น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวใกล้ๆรอ
ยังไม่รู้เรื่อง <laughs> ตอนนี้ยังไม่รู้เรื่อง
ถ้าเดี๋ยวใกล้ๆก็ติดตามหน้าเพจเอาครับผม
ไอที่ เราไปเจอกันทีเดียวที่นู่นเลย
ครับผม
โอเควันนี้ก็ขอบคุณมากเลยเนาะคงหมดเท่านี้มีอะไรจะฝากไหมครับคุณมาวินเจ้าของร้านมาวิน
ครับผม ก็
จบเลยแล้วกันนะครับ
<laughs> ที่ร้านมีจำหน่ายการ์ดวันพีชนะครับ สนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ครับ
ทำไมต้องซื้อรามาวินในเมื่อฮาหลุยเป็นพิษอะครับ
<laughs> นั่นน่ะสิครับผม
อันนี้อยู่ท่ามกลาง HalouisHome และโมเดิร์นการเลยนะครับ
ก็เลยนั่งกลางไงครับ
ไม่เป็นไรเผื่อใครไม่สะดวกไปร้านฮาหลุยไงไกลก็มาที่ร้านมาวินแทน
ใช่เผื่อไปไม่ถูก
ร้านอยู่ตรงข้ามกัน โอเค
ไม่มีอะไรเลยนะครับคลิปนี้
งั้น
episode 2นี่ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิม
ไปเถอะไปจริงๆแล้วลาท่านผู้ชมดีกว่าวันนี้เท่านี้ขอบคุณมากๆที่รับชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ